สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพบกับผมนะครับนาเทิงนะครับทริปนี้ ผมมาอยู่ที่อำเภอแม่จันอีกแล้วนะครับผมนะ กะว่าตอนกลางวันนะครับผม จะออกทริป เต็มทริปทั้งวันเลยนะครับปรากฏว่าเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับผมนะก็เลยมีเวลา ช่วงกลางคืนนะครับผมนะลุงแดงเพิ่งกลับไปก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าปลากดอ่ะกินดีมากๆช่วงกลางคืนนะครับผมตอนนี้ก็จะ6 โมงเย็นนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปหาลุงแดงแล้วก็เราก็จะไปออกทริปตกปลากด กลางคืนนะครับวันนี้จะลำบากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเรื่องแสงแล้วก็ ภาพนะครับผม มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับจะมืดนิดนึงนะครับผม ต้องขออภัยด้วยโอเคเดี๋ยวติดตามชมครับผมว่า นาเทิงจะหมานหรือเปล่านะครับไปลุยครับผม วันนี้เอามอเตอร์ไซค์ไปครับไป ตอนนี้นะครับน้าเทิงนะครับก็เดินทางเข้าหมายนะครับเป็นเวลาก็ ใกล้ค่ำนะครับผมท่านผู้ชมนะมาดูหมายแรกแล้วกันนะครับผม นี่ไงฮะสภาพน้ำนะครับ น้ำก็แห้งนิดนึงนะครับ โอ้โห นี่ครับ ลุงแดง เจอกันอีกแล้วลุงแดงนะครับผมใส่เสื้อสุดเท่นะครับเสื้อของน้าเทิงเองที่ผลิต นี่ ก็เตรียมอุปกรณ์กันยุงมาด้วยนะครับลุงแดงก็เตรียม เนี่ยใบก้อน น้าเทิงก็เตรียม ครีมมานะครับผมนะวันนี้เราจะอยู่จนถึงดึกๆนะครับผม
หมูแดง
ลุงแดง
ใส่อะไรอยู่
อ๋อนี่โอ้โหเพียบเลยนะครับ สภาพหมาย วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับทริปนี้ก็อาจจะ มืดๆนิดนึงนะครับผมแสงคงไม่ค่อยพอนะครับผม นะเทิงจะพยายามให้ เห็น ตอนที่ ได้ปลาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะหาวิธีครับผมนะ อาจจะหากระดิ่งมาติดด้วยนะครับเผื่อมันจะมีกระดิ่งติดนะครับผม ลุงแดงเอากระดิ่งมาไหม
มี
มีนะครับผมในสภาพหมายนะครับหมายแรกของเราอยู่ด้านล่าง โอเคไปลุยครับ นี่ครับผมท้องนานะครับโอ้โห บรรยากาศช่วงทไวไลท์นะครับผมนะ ชนบทบ้านนอกนะครับ ไป ลุยไปเลย
เลื่อนมาขึ้นเนี่ย
เนี่ย
เลื่อนมันขึ้นมาเนี่ย
ตรงนี้นะฮะ ลุงแดงบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยปลามันขึ้นตรงนี้นะครับผมไม่มีปัญญาเอา <laughs> มัน พันหัวขึ้นเลย สุดยอด ไป นี่ครับหมาย เป็นร่องน้ำนะครับผมท่านผู้ชมนี่ฮะ เป็นลำน้ำเหมืองนะฮะร่องน้ำนะครับผม ลุงแดงบอกว่าช่วงกลางคืนเนี่ยผมมันกินดีมากนะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเค
ที่ว่าน้ำมันแห้ง
น้ำมันแห้งครับผมตอนนี้น้ำแห้ง
แห้งขนาด
น้ำแห้งมากๆเลยนะฮะ เห็นดูด้านนี้นะครับแห้งมาก
ตรงกลางนั่นเนอะมันนั่นเนอะ
โอเคตรงกลางนั้นเลยนะโอเค
ตรงกลางมันจะเยอะลงหลายพุ่นห้องก็ได้
มันไม่ติดอะไรใช่ไหมไม่มีอุปสรรคเนาะ
น่าจะนี้
นะ
ตัวเล็ก
วันนี้มันเจอไซส์เนี่ยครับผมท่านผู้ชมนะ ไซส์เนี่ยครับผม
ตัวเล็กขึ้นตัวใหญ่ไม่ขึ้น
ตัวใหญ่ไม่ขึ้นครับ <laughs> ยอม
ยอมวันนี้ยอม
ลุงแดงเรียบร้อย ลุงแดงได้ครับผมนี่ฮะ
แดงโดนละ
ลุงแดงโดนสุดยอด ลุงแดงรอดแล้วฮะ <laughs> แต่นะเทิงยังไม่รอดครับผม เฮ้ย ท่านผู้ชม มาถึงหมายนะครับโอ้ย นะถึงมาทีไรนะ รู้สึกว่าไม่ได้จังหวะเลยนะครับผมปลามัน เงียบนะครับผม เดี๋ยวคงต้องรออีกสักพักนะครับผมตอนนี้มันอาจจะหัวค่ำนะครับนะระหว่างที่รอก็ ขอจิบน้ำไปก่อน <laughs> จิบน้ำ เนี่ยฮะ
ลุงแดงอย่างทะเลอ่ะ
ดูสิ
เปิดดูตู้เย็นอย่างทะเลเลยกันแล้วกัน
โอ้โหเดี๋ยว ลุงแดงบอกว่าไปเปิดตู้เย็นลุงแดงในปลากดนี่ เพียบเลยนะครับผมโอ้เมนูวันนี้ก็ส้มตำกับไก่ย่างนะครับผมนะ ขอจิบสักแป๊บหนึ่งนะครับผมระหว่างที่รอปลาขึ้นนะครับผม คงต้องใช้เวลาสักพักนะครับผมพรุ่งนี้เราอยู่กันทั้งวันนะครับนะโอเค โอ้โหส้มตำอร่อยครับผมนะ ส้มตำบ้านๆนะครับ
สู้ตัวน้อยไม่ได้
ของสาวว่าเอาสักแก้วเลยนะเอานี่กินกับน้าเทิงได้นะ เอากับน้าเทิงได้นะนี่นะ
<laughs> โอ้ขอบคุณครับผมสุดยอดสุดยอด <laughs> เฮ้ย
ได้กะ โอ้ 3 เดือนปลาย4 เดือน3 เดือนปลายแล้วนะนี่นะ ย่างมานะ
เออ ครับครับโอ้
กินกับน้าเทิงได้ ใจน้าเทิงก็
ถ่ายก่อนเดี๋ยวนี้ถ่ายก่อน
ฮะ
โอ้มันอะ
เออป้านะ ใส่
นะครับผมนี่นะชัย
นะใส่นะใส่
นะครับนะชัยครับผม
ครับผม กินกับน้าเทิงไหนเนี่ยเอากับน้าเทิงไหน
เนี่ย มีเสื้อ ใส่เสื้อทีมงานด้วยนะครับผมเนี่ย
ครับผม
ใส่เสื้อทีมงานนะเทิงด้วยนะโอ้ แจมแจมแจม
ไปกับลุงแดงทุกวัน
ครับผมสุดยอดกับลุงแดง โอเค
นักล่าปลากด
นักล่าปลากดได้เยอะ
ได้แล้วไปแต่ละคืนไปแต่ละคืนนี่ได้
มากๆ
แต่คืนนี้ไม่รู้เป็นไง
คู่คืนอ่ะ เอ้วันนี้แปลกเลยเฮ้ยเพราะว่าหน้ามันอย่าได้ฝนมาน้ำมานี่กะมัน
แปลกเนาะ บักกีดนะ หน้าเทิงมาเหมือนใดนี่โอ
มันป่วยก็นักแก้มาทัน้เอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
หืม
เอ๊แต่บ้านแน่นะนี่มันลงได้บอกคืนนี่มัน น้ำตกล่มล่มนะ เนี่ยมันลงไม่เห็นนะ มันหลังคืนน่ะวัดนะฮะ
เนาะกี่แอดว่าไอ้มิดเขาจอมแมลงนี่ได้นะแล้วเดี๋ยวนี้ผมมีใครมาจอมให้นะ
เดี๋
จะลองไปก่อน
ยวไปยอกอ่ะ
จะลองไปเอวอยู่หอกันก่อน
เดี๋ยวพุกเสียปลาไปวันคำก็ได้สัตว์พุกปลาไปเอาจนก้านพวก
ว้าย
พุกไปพุกได้กินเนี่ย
แต่ในนี่น้ำจันมันมานะเพราะฝนตกหัวน้ำม้อเลยนะ
น้ำจันงาม น้ำจันเหมาะ คิดว่ามันต้องกินอย่างแต่คืนนี่นะ ก็เลยปลามาก็มาโหดเหล่ากันอยู่บ้านใหม่กันแล้ว
เดี๋ยว วันนี้นถึงนอนอีกแล้วนี่
ครับครับนอนนี่ครับ
นอนให้พุกอยู่วันหนึ่ง
อยู่วันเนี่ย
อยู่บ้านเนาะตอนแมลงเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวพุกผมไปปลาไปวิ่ง
แล้วแรงว่าจะมาเนี่ย
ทำคลิปวันหนึ่ง
ปลาอัน
เอ๊ะทำไมมา
ปลาเขาไปเชียงใหม่ก่อน
พิษวันแต่มาพิษวันแต่
ไม่อาย ไปเขาไปแอลไม่อายเหียกำลังมามันแรงกันเลยค่ะ
เนาะ
เขาว่าเขาถามนะบอกว่าน่าถึงใจเบ็ดอ่อนลำไปที่มาจ่อมตัวคลิปแล้วที่จ่อมปรากฏ
ใจ
เพราะว่าน้ำมันหลากน้ำนองน้ำมันหนัก
มันเป็นจะได้ลุงแดงมันเป็นจะได้
เขาต้องใจเบ็ดแข็งหน่อยน้ำมันหนัก
เอ้ยเบ๊แข็งเลยเหรออ๋อถึงว่า
น้ำมันหนักเขาต้องใจแข็ง
หน้าเทิงบัดได้เลยหน้าเทิงไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยว พอน้ำมันหน่อยเอาเบ็ดอ่อนเขายอกเลยกันอ่อนๆยอก
มาผัด
เป็นไม่พลาด
ไม่ผัด
3 ขีด 8 โอ
ขึ้น
โอ้วัน้นั้นนะถ้าผมเอาเบ็ดอ่อนมานะโทษแท้ใดปันได้หัวเนาะ
ตันลุงแดงเนาะ
จานเบ็ด
<laughs> วันนั้น
ผมมันเวทแข็งหน่อย
เออ
ผมนะแข็งหน่อย
วันนั้นมาคนเดียว
น่าแข็งหน่อย
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเมื่อวัน แล้วเมื่อแรงปลากันเข้ามา
เออ
แข็งเวลาเขา
บอ
วัดเนี่ยมันเหมือนติดเหรอ
กคือเอาเบ็ดอ่อนกันอ่อนอ่อนน้ำมันแห้งถึงจะเอามา
ติด จริงมันหลากลุนหลากลุนอ่ะ
ช่วงน้ำแห้งๆนะ ถ้าน้ำ
น้ำมันอ่อนแล้วน้ำมันเบาแล้วน้ำมันบลึกละ
ต้องเอาคั้นอ่อนๆ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นเอวเป็นเอวเอวโอ้
อ๋ อ
ความรู้สึกไวเวลามันกินความรู้สึกไว
วันนั้น
ปลายมันนึกนึกนึก
วันนั้นไม่ยิงได้ถังอ่ะคนละถังเลยนะหน้าวัดเนี่ย
ติด
ฮะ
โตใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะผมยอมเลยอ่ะ
ปลายมันอ่อน
แต่เทิงยังบ่เจอนะ
ต้องใจกันอ่อนๆเพราะน้ำมันหน่อยเพราะว่าน้ำมันไม่ใช่น้ำหลัก
ไม่ได้ก็วิทย์ไม่ได้วิทย์เพราะป่ายมันอ่อนเนาะ
<laughs> ครับครับ
ได้ทิ้งเหลียวป่ายอ่อนเนาะเดี๋ยววิทย์เดี๋ยววิทย์อ่ะแต่เขามันเอาขึ้นลำบากหน่อยมันได้
อืมสิงหลิวนะ
มันอ่อน
ถ้า
ครับเนาะ
ยกยาก
น้ำนองลุ่มลุ่มน้ำนองน้ำ
น้ำแห้งนี่ว่าไข่ไหวแต่
เอาเลยกันแข็งแข็งยอกเลย ว่านะผมบอกว่านะ เนี่ย อันนี้ก็
ผมยังยอมเนอะวันนั้นผมยังยอมมียิงสองคนเลยเลย
ไอ้
โอ้ได้แต่นะกูเตยผมจะไปตกหน้าดินอย่างเดียวอะ
กำลังมา
หน้าดินอย่างเดียวเซียนหน้าดินโอ้เซียนหน้าดินนะครับอือ
ลุงแดงไปจอมหน้าดินเขาอะเซนปากกดมาจอมหน้าดิน
ไปเดี๋ยวผมก็บ่มอาหารมาละ
ขอเซล
อืม
บ่มอาหารมาแล้วเดี๋ยวบ่มอาหารไว้ปลาใหญ่แต่ถ้าใดก็คุ้มนะ
เหนื่อย ปลาบึกมันโต30 โลมันยังมีในอยู่
ถ้าใดนี่คุ้มเลยนะ โตนี่คุ้มเลยอ่ะนะ
30 โลเอาขึ้นมาแล้วก็ยังปล่อยคืนอยู่ยังบ่มีไปเอาขึ้นมาโต30 โลมีอันอยู่
เดี๋ยวรอสัก 4-5 วันนี้ไปป่ามันนี่
ลุงแก้ว
โอเคละ เคยอาหารนะ
ท่านผู้ชมนะวันนี้ก็มา อยู่ หมายก็ปลาไม่กินนะครับก็เลยมา อะไรละพูดคุยกันนิดนึงนะครับผมนะเล่า ประสบการณ์นะครับผมช่วงนี้นะท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมนะเทิงนะก็ ขออนุญาตใช้ ภาษาท้องถิ่นนะครับผมนะเป็นภาษากำเมืองนะครับภาษายองนะครับภาษาอันบ้านๆนะเทิงก็ ตอนเด็กๆนะเธอก็ใช้นะครับพูดกับพ่อแม่พูดกับพี่ชายนะลุงแดงนะครับแล้วก็กับเพื่อนๆแถวๆบ้าน
ใส่มาออกคลิป
นะเธอก็ อู้ยองแบบนี้แหละอู้ยองนะครับผมนะ
มันไหนมันมีคลิปในวันเนาะ
ก็ไปอยู่ที่ทำงานเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ทำคลิปนะครับถึงจะพูด ภาษากลางนะครับผมนะ
ปากกินที่เอาหูจักเลย
โอเค ดูตู้เย็นของลุงแดงซะก่อน ปลากดเหรอ นี่แพ็คไว้ ทุกวันนี่โอ้โห ลุงแดงนี่ ไม่เคยขาดเลยครับปลากดนะครับผม
เดี๋ยวกัน
โอ้โหมันเปิด <laughs> เนี่ยถุงเนี่ย ถุงเนี่ยครับผมเนี่ยถุงปลากดนะฮะเนี่ยฮะ ไซส์ใหญ่ๆบิ๊กๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะ
โมเมนต์
โอ้ ข้างในนี่อีก นี่ครับไม่ได้โม้ไม่ได้โม้สุดยอดนี่เห็นไหม นี่ฮะ ไม่ได้โม้นะครับผมโอ้สุดยอดเลยครับ อยู่ใน ตรงนี้อีกมันเปิดไปได้นะครับผมเนี่ยโอ้โหนี่ครับ นะสุดยอด เยี่ยมเลยวันนี้นะเทิงโชคไม่ดีไม่ค่อยได้นะครับผมมาทีไรไม่เคยได้
มีปลา
เลยนะ เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้กลางวันอีกครั้งนะครับผมนะ นี่ บอกแล้วปีนี้ ปลากดที่นี่นะมันเยอะมากนะครับผมนะโลโฮ ดูลุงแดงนะทำปลากดแห้งกินกันโอ้กินเป็นทั้งปีอะนะครับผมนะทั้งปลากดสดแล้วปลากดแห้งตากแห้งแบบนี้นะครับย่างแห้งนะครับผมนะ สุดยอดนะโอ
ทอดหรอ้
ทอดเดี๋ยวทอด
ไม่ทอด
ก่อนนะครับผม
กดย่าง
ทอด
ทอดปลา เดี๋ยวแบ่งแห้งไว้เอาไว้ท้อดไว้ทอดไว้นี่บาวิววิน
โอ
นี่หน่อยอยู่นี่
ไซส์นี้นะครับผมนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยไซส์นี้นะโอ้ นะที่ลุงแดงได้นะครับผม มันวันนี้มันไม่ขึ้นนะครับผมนะ
นี่หน่อยอยู่ตัวนี้ตัวนี้ตัวน้อย
ไม่ขึ้นอ่ะ สวัสดียามเช้าครับผมท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้นะเทิง ก็ตื่นสายหน่อยนะเมื่อคืนหนักไปหน่อยครับ <laughs> ก็เลย มา หมายกลางวันนะครับมาดูนักตกปลาตกปลากดกันนะครับผมนะ ก็ทริปนี้ก็ยังมาตามหาต่อนะ หลังจากที่เหี่ยวจากเมื่อคืนนะ ก็เดี๋ยวมาตามหาดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ได้แล้วสุดยอดโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูผลงานของน้าๆเขาบ้าง นะ โอ้ สวัสดีครับ ได้เหรอ
ยามตัว
<laughs> ยามโต นี่
ตอนเมื่อคืนไงเราสองไงมันเดินมาไปไหน มันมาเดี๋ยวโอนแดงเลยนี่
อันนี้ ลองดูนี่ ดูครับท่านผู้ชมดู กลางวัน วันนี้กลางวันนะครับเมื่อคืนกลางคืนมันเหี้ยวนะครับผมเหี้ยวไป กินเหล้ากันเฮกอะ
หลอกหกหลอกตัวรู้เอาที่เขาแล้ว
ตอนก็ได้
ตอน น้ำมันอะมันขุ่นแท้ กินโจหายจนมันอ่ะ ลงไปกับแตกลงไปกับแตกมันหมดอ่ะ
คืนแล้วมนกันไหนคะ
บุกไอ้อ๋องคุยแดงๆเลยเข้าคุยกับคนสูงโจ
ใส่สันลงมากินเลยอ่ะ
ว่า ไม่ใช่กี่คนสามคน
สองคนนั่นกะ
เนี่ยตอนมา
ตอดครับตอดครับท่านผู้ชมตอด มีอาการ ลองดูครับท่านผู้ชมนะ ไหนก็มาแล้วนะครับ มันมีอาการตอดเนาะ มีอาการนะครับผมนะ ลองดู เนี่ย นักตกปลาเยอะมาก หย่อนดู มาแล้วอีกวันหนึ่งลุงแดงก็มาแล้วนะครับผม นี่ครับผมท่านผู้ชมนะ <laughs> มาดูบรรยากาศ การตกปลาแถวที่อำเภอแม่จันนะครับผมนี่ครับเซียนปลากดเยอะมากนะครับผมนี่ฮะ เซียนปลากดทั้งนั้นเลยนะครับผม นู่นอีกนะเยอะนะครับผมนะ น้าเทิงมา ไม่ได้จังหวะครับผม มันไม่กินเลยอ่ะนะ วันนี้น้ำมาใหม่นะน้ำแดงมาใหม่นะครับ ได้ได้ได้ <laughs> กินอยู่กินอยู่ <laughs> ลุงแดงโดนละลุงแดงโดนละ นี่ โอ้ลุงแดงโดนแล้ว <laughs> สุดยอด น้าเทิงไม่หมาดเลยครับ <laughs>
โอ้
โดนแล้วน้าเทิงโดนแล้วว้าย นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ รอดแห้วครับผม น้าเทิงรอดน้าเทิงรอด นะฮะ สุดยอด กดเหลือง โอ้ รอดครับรอด ได้คลิปได้คลิป <laughs> รอดแล้วนี่ โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ได้แล้วครับตัวแรกของทริปครับผมนะเทิงครับ โอ้โหหลังจากที่ทั้งคืนนะครับผม ไม่ได้เลยนะครับ ก็มาได้ปลากดตัวแรก เดี๋ยวมาดูต่อครับผมถือว่าสนุกครับที่นี่เขาตกกัน มีนักตกปลาตกกันเยอะเลยนะครับผมนะ เนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นต่อครับ ลุ้นต่อโอ้
โอ้ไปเลย
โอ้ย โอ้ย
โลโล
<laughs> น้ำมันแรงน้ำมันแรง โดนครับผม นี่ครับโอ้ยสุดยอด นี่ครับ ไซส์ใหญ่มากนี่ฮะโอ้ยท่านผู้ชมนะ
โลครึ่งโล
เยอะมากนะครับผมเนี่ยฮะครึ่งโลครึ่งโลโอ้ย
ครึ่งโลครึ่งโล
<laughs> 3 ขีด <laughs> เนี่ย สุดยอดนะ ตรงเนี่ยครับเขาตกกันแบบนี้นะครับที่นี่นะครับผมนะก็ พามาชมบรรยากาศด้วยนะครับผมการตกปลากดของ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ นะฮะ เทิงตัวที่2นะครับรอด ตัวที่2โอเคครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของทริปแล้วนะครับผมนะ ก็ปรากฏว่า2วันนะครับเอ้ยไม่ใช่1ครึ่งวันกับอีก ครึ่งคืนนะครับผมนะ ก็ ผลงานก็อย่างที่เห็นครับ <laughs> เกือบแห้วนะแต่ก็รอดมาได้นะครับผมนะ คือว่าผมมาช่วงตอนที่ ปลามันไม่ขึ้นครับผมนะก่อนหน้านั้นนะครับลุงแดงแล้วก็นักตกปลานะครับ ที่อำเภอแม่จันนะครับผมเขาได้เยอะมากนะครับนะเป็นกะละมังกะละมังนะ ครึ่งถังเลยก็มีนะครับผมนะผมมาทีไรนะครับผม ไม่ถูกจังหวะนะครับผมปลามันก็เลย ไม่ได้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับได้ตัว2ตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวมาสรุปผลงานแล้วกันนะครับ ผลงานทริปนี้ของน้าเทิงนะครับผมนะ ก็ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะฮะ ปลากดผมได้2ตัวนะครับผมนะที่เหลือนี่ก็ ลุงแดงเอาให้นะครับผมนะลุงแดงตก ก็เอาให้กลับ ไปกินที่อำเภอเทิงนะครับผม ก็ ไม่ค่อยหมานเลยครับกับปลากดนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้าเทิงด้วยนะครับ นะเดี๋ยวกลับไป ออกทริปที่เมืองเทิงต่อนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขออยู่ต่ออีกสักพักนะครับผมนะเดี๋ยวจะไปหาหมายอื่นต่ออีกนิดนึงนะครับผมนะ ก็ไม่ได้ครับ ไปแล้วครับ